พระคาถาเมตตามหานิยมนะครับ สวดคาถานี้แล้วมองตาไปที่เป้าหมายเรานะครับ จะช่วยให้เขา เอ็นดูเรา รักเรา หลงเรา แล้วก็มีเมตตาต่อเรานะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา แชร์นะครับพระคาถาดีๆ หนึ่งพระคาถานะครับ ที่จะช่วยให้คนเนี่ยรักเรา เมตตาเรา เอ็นดูเรานะครับ ใช้ได้ทั้งในทางความรักใคร่นะครับอ่ะความรักแบบจีบกันอ่ะผู้ชายจีบผู้หญิง ผู้หญิงจีบผู้ชาย หรือใครก็แล้วแต่จีบกัน อันนี้ใช้ได้นะครับ หรือให้ใช้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือให้ใช้กับ ผู้เจรจา ผู้ค้า ผู้สัญญานะครับ จะช่วยคุณได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็มาเริ่มทำใจให้สงบกันก่อนนะครับ การทำใจให้สงบเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับในเรื่องของ การสวดมนต์นะ ก่อนจะสวดมนต์เนี่ยคุณต้องทำใจให้สงบนะครับ ต้องทำใจให้ดี ต้องทำใจให้นิ่งนะครับ ต้องทำใจให้ ไม่วิตกกังวลและไม่คาดหวังมากเกินไป นะครับผม ก็เมื่อคุณทำใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอจงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้สวด ในใจนะครับ จักฝา ปัทมา คัจฉติ นะครับ ให้สวดในใจนะครับ คาถานี้จะศักดิ์สิทธิ์เมื่อเจอคนต่อคนนะครับ แนะนำว่าตอนเดินทางอย่างเงี้ยสมมติวันนี้คุณมีนัดไป present งานนะครับอ่ะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะไป present งานกับอาจารย์นะฮะ หรือว่าถ้าเป็นนักธุรกิจนะครับ หรือคนที่ทำมาค้าขายเนี่ยก็อาจจะมีการไปเจรจาไปดีลกับลูกค้ากับหุ้นส่วนอ่ะก็ในตอนที่เราเดินทางเนี่ยให้เราสวดในใจไป จากฝาปัทมาคัจฉติสวดในใจนะครับ ไม่ไม่ต้องออกเสียงก็ได้ นะสวดในใจสวดในใจสวดสวดเหมือนเก็บพลังไว้ก่อน ครับเราสวดเก็บพลังไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยอ่ะถ้าคุณเป็นคนค้าขายนะครับ ก่อนออกจากบ้านไปร้านเนี่ยสวดในใจ ระหว่างเดินทางไปร้านก็สวดในใจ นะครับ พอถึงร้านเนี่ยก็สวดในใจไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่ว่างเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนค้าขายนะ ให้คุณนึกภาพว่าคนเนี่ย มารุมซื้อที่ร้านคุณนะครับ ให้นึกเป็นภาพนะ อันนี้เราใช้กฎแรงดึงดูดเข้าร่วมด้วยนะครับ นึกว่าคนเนี่ยมารุมซื้อของที่ร้านคุณ นะครับ อ่ะคนมากมายเลยมารุมซื้อของที่ร้านคุณ นะครับผม หรือใครนะครับที่ present งานอ่ะบางคนที่ดูก็อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะแต่น่าจะไม่เยอะนะครับช่องเรานะก็ ให้นึกภาพว่าคุณ present งานแล้วอาจารย์หรือเพื่อนๆที่รับฟังคุณ ประทับใจนึกเป็นภาพนะครับนึกเป็นภาพเลย โอ้เพื่อนเราประทับใจ อาจารย์ประทับใจทุกคนชื่นชมนะหรือบางคนงานใหญ่หน่อยนะครับพูด บนเวทีกลางผู้คน นึกไปเลยเขาประทับใจเราเขารักเรา อย่า ค้านตัวเองนะครับแล้วก็ ถ้าคุณดีลธุรกิจอ่ะให้คุณระหว่างขับรถระหว่างอะไรเดินทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณคิดในใจเลย สวดในใจไปจากฝาปัทมาคัจฉตินะครับ สวดไปสวดไปสวดไปนะครับ ก็สวดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนที่เดินทางเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสวดในใจไปเรื่อยๆนะครับก่อนดีลงานนะครับ ถ้ามีช่วงเวลาว่างเนี่ย ให้คุณนึกภาพว่าตัวคุณเนี่ยกำลัง ดีลงานได้นะครับด้วยข้อเสนอที่คุณได้เปรียบนะครับแล้วก็คุณได้ประโยชน์สูงสุดแล้วลูกค้าเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วย นะครับ ให้คุณนึกภาพประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่างเมื่อไหร่นะครับสบายเมื่อไหร่ให้หลับตาแล้วก็ นึกเป็นภาพว่าความสำเร็จนะครับว่าเราดีลงานได้ เราดีลงานจบ เราดีลงานสบาย นะครับไม่ลำบาก หรือถ้าใครจะใช้ในเรื่องของความรักเนี่ยคาถานี้ใช้เมื่อเจอตัวนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของ ออนไลน์หรือแอปหาคู่มากนะครับคือส่วนตัวก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่าถ้าแบบออนไลน์เนี่ยไม่เลยแต่ว่าถ้าเจอตัวอ่ะสมมติคุณคุยกับคนที่ชอบอ่ะเพศไหนก็แล้วแต่นะครับให้คุณพยายามมองที่ตา อย่ามองไปที่อย่างอื่นเข้าใจแหละว่าบางทีการที่เราได้คุยกับคนที่เราชอบอ่ะ เราเขินด้วยเรื่องธรรมดา นะครับแต่พยายามมองตาพยายามมองตาและสวดในใจไปเรื่อยๆก่อนคุยเนี่ยถ้าเรารู้ว่าวันนี้จะได้คุยให้เรานึกเป็นภาพก่อน ว่าวันนี้คุยกันเขาก็ชอบเราเราก็ชอบเขานะครับ นึกเป็นภาพนะ อย่าไปนึกแบบ อะไรที่ไม่ดีนะนึกเป็นภาพว่าเราคุยกันเราชอบกัน นะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆที่ เข้าใจเนี่ยผมมองเลยว่าสำคัญจริงๆนะครับสำคัญมากๆเลยนะเรื่องเนี้ยนะครับก็พยายามนึกให้เป็นภาพ แล้วสวดในใจไป นะครับ จากฝาปัทมา คัจฉติ นะครับสวดในใจไปเรื่อยๆแล้วก็นึกเป็นภาพนะครับว่าเราได้คุยกับคนที่ชอบคนที่ถูกใจนะ หรือบางคนนะครับทะเลาะกับแฟนอ่ะ อันนี้กรณีคือเขาคบกันแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ นึกว่ามาคืนดีกัน เราสวดในใจจากฝาปัทมาคัจฉติ ตอนง้อแฟนเนี่ยก็พูดดีๆนะครับมองตา แล้วก็ก่อนแต่ก่อนก่อนเจอเนี่ยให้เรานึกภาพในหัวก่อนใช้การ manifest กับกฎแรงดึงดูดช่วยนะครับว่าเออ คืนดีกันได้ นะ ทุกอย่างต้องใช้รวมกันนะครับสวดมนต์ ในใจ ใช้สมาธินะครับ กฎแรงดึงดูดและการ manifest เข้าร่วม ให้ได้คืนดีกันนะครับสำคัญมากนะครับอย่ามองข้าม นะตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ไปพูดคุยให้ดีด้วยนะอันนี้สำคัญเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคน นะครับ ขอให้สมหวังในทุก ความรักในทุกการดีลในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านตั้งใจนะครับลองไปสวดดูนะเห็นผลยังไงมาว่ากันแต่บอกไว้ก่อนว่า ถ้าจิตท่านยังไม่สงบมากท่านต้องใช้เวลา แต่ถ้าจิตท่านสงบแล้ว ดีแล้ว เรื่องเวลาไม่ได้สำคัญนะครับแต่อย่าอย่ามาพิมพ์ประมาณว่าแบบ สวดครั้งเดียวไม่เห็นอะไรเลยคือบางทีอ่ะต้องใช้เวลาไม่ไม่ใช่ครั้งเดียวเห็นผลนะครับมันต้องต่อเนื่องนิดนึงสม่ำเสมอนะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับถ้าครั้งเดียวไม่เห็นผลก็มันอยู่แล้วฮะผมพูดตรงๆอยู่แล้วกฎแรงดึงดูดการนั่งสมาธิ manifest การสวดมนต์ทุกอย่างใช้เวลา นะครับ คือไม่มีอะไรครั้งเดียวได้ ไม่มีจริงนะครับทุกอย่างต้องแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็มีระยะเวลาที่พอสมควรนะก็ประมาณนี้นะครับทำแล้วได้ผลยังไงก็มาบอกกันหน่อยนะสุดท้ายนะครับก็ อย่าลืมติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆจากช่องเรานะครับสวัสดีครับ